โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับวันนี้นะฮะอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็นตัว GLC 220D สีดำนะครับเป็นรถที่ป้ายแดงก็จริงนะแต่ว่าเป็นรถที่ป้ายแดงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ เคยทำเคลือบแก้วมาก่อนที่จะมาถึงมือเรานะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความไว้วางใจเรานะฮะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันของบ้านนี้นะฮะก่อนหน้านี้เป็น Volvo นะครับ คันนี้เป็น Benz GLC 220D สีดำนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างแข็งจะบอกว่าสีค่อนข้างแข็งมากหลังจากการขัดที่ค่อนข้างยาวนานทำให้การเคลือบในชั้นแรกและชั้นที่2เนี่ยราบรื่นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับชั้นแรกคันนี้ผมปล่อยให้เซ็ตตัวอย่างเต็มที่นะฮะ1วันเลยแล้วก็มาพึ่งเคลือบเบอร์ ที่2เนี่ยในเมื่อไม่เร็วเนื้อเร็วๆนี้เองก่อนที่เราจะเข้าห้องอบกันข้างหลังนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการเคลือบ แบบ full option จริงๆภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องต่างล้อแม็กกระจกทำให้ใหม่หมดนะฮะตัวสีผิวนี่สวยสะใจเลยทีเดียวนะสำหรับสีดำคันนี้นะ GLC 220D นะครับเป็นปีโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้นะครับความสวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับ ดีมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วครับในช่วงนี้ก่อนหน้านี้นะครับหลายๆคนคงตกใจนะฮะขึ้น Facebook มาเจอหน้าผมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีก็มาขึ้นหน้าผมเพราะอะไรนะครับ <laughs> ยังไม่พร้อมนะฮะนี่เขาเรียกว่าดูในเบื้องหลังเลยนะครับวันนี้ก็จะดูออกจะ งงๆนิดนึงนะอยากเห็นหน้ากันไหมวันนี้เห็นหน้ากันไหมทุกๆวันเห็นหน้ากันวันนี้ไม่เห็นหน้าเดี๋ยวจะตกใจมาแล้วนะครับวันนี้เห็นหน้าเหมือนเคยนะฮะสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM นะครับก็ กับรถคันนี้นะครับแสงปกติหน้าอย่างนี้ความเงาก็อย่างนี้นะเห็นไหมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ของกล้องนะครับความเงาของตัวรถนะครับเทียบกับสีของหน้าเลยสีของหนังหน้าเลยทีเดียวนะครับความเงาอย่างตอนนี้โคตรเงาแล้วครับบอกไว้ก่อนนะครับตรวจงานกันก่อนที่เราจะเข้าห้องอบนะครับ ทุกๆขั้นตอนสำคัญจริงๆนะครับอยากให้เห็นนะครับอยากให้เห็นอย่างเรานะครับหลายๆคนเห็นแต่ตอนเห็นภาพเห็นแต่ตอนที่มันสวยแล้วอยากให้เห็นว่าข้างนอกเนี่ยก่อนที่เราจะเอาเข้าไปอบเนี่ย มันสวยอย่างที่ผมเห็นอย่างนี้ทุกวันจริงๆนะแล้วท่านจะรู้ว่างานของผมเนี่ยโคตรเงานะครับ อันนี้ก็ชมตัวเองไปเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราเอาเข้าไปจอดข้างในนะฮะ ขออนุญาตนะครับ เอาไม่กลับกล้องละลูกโอเค มา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขับรถเข้าไปในห้องนะครับ โอเค ขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับสำหรับ การเคลือบแก้วที่ร้านเรานะครับก็ถือกล้องไปเลยนะจ๊ะขาตั้งกล้องนะครับก็คือการอบอินฟราเรดในตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ก็ตัวอินฟราเรดนะครับความค่อนข้างปลอดภัยจากตัวรถนะครับระดับหนึ่งเลยนะครับมีความห่างอย่างน้อย1 เมตรนะครับระบบเดียวกับห้องอบสีเลยนะครับแต่ว่าห้องอบสีจะติดกับผนังแต่ว่าอันนี้นะครับจะยืดลงมาจากเพดานเพื่อให้ระยะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความสูงนะครับ หรือความห่างกำลังดีสามารถเลื่อนตัวรถได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยระบบตั้งเวลาอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเนาะ พยายามพูดให้ดังไว้นะ เสียงมันจะก้องๆหน่อยขออภัยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับสำหรับ การเคลือบแก้วของที่ร้านนะครับเป็นอย่างนี้ทุกคันนะฮะไม่มีขั้นตอนไม่มีคันไหนละเลยขั้นตอนเหล่านี้เลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าจริงๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพูดกันได้อีกไม่นานนะฮะจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับแล้วก็ อีกสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับตอนนี้ร้อนจริงเนี่ยเอามือมาอังๆนะครับเอาหมูมาปิ้งได้เลยนะครับอุณหภูมิตรงนี้ครับกว่าจะ มาถึงตรงนี้ได้ประมาณเหลือประมาณ 50-70 องศาซึ่งตัวรถสามารถทนได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาของมันจะอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีต่อหนึ่งครั้งนะครับผมจะอบครั้งแรกครั้งนี้ก่อนและก่อนกลับจะอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมีความแน่นจริงๆเมื่อสักครู่นี้คือขั้นตอนการเตรียมผิว เขาเรียกว่าตรวจสอบก่อนที่เราจะเข้าห้องอบเพราะว่าหลังจากตรงนี้แล้วจะค่อนข้างตรวจสอบยากแล้วนะครับอันนี้เป็นเบอร์ที่2แล้วนะครับเมื่อวานเบอร์1วันนี้เบอร์ที่2แล้วแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าเรารถพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มาช่วงเย็นๆลูกค้ามารับรถได้แล้วนะครับคันนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่า ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยนะครับผมสู้กับอุณหภูมิอยู่นะฮะ ขออนุญาตนะฮะไม่ไหวแล้วนะครับดูเหงื่อนี่เหงื่อของจริงไม่ใช่ stand-in นะฮะเมื่อวานนี้จะโดน อินฟราเรดลวกตูดอยู่นะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing แล้วก็รถ Mercedes-Benz GLC 220D ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผู้ใดสนใจเคลือบแก้วในช่วงนี้ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามานะครับคิวพรุ่งนี้จะเป็นอะไรคอยติดตามวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ